นี่ครับฟ้าวันใหม่ครับ
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากออกถอดแมสออกถอดแมสออกลูกถอดแมสออก
นี่ครับ
ไอ้ ฟ้าวันใหม่ครับ
นะครับฟ้าวันใหม่ครับกลับตัวกลับใจครับ นี่เขาเองก็บอกเลยครับไม่มีใครรักเองเท่าพี่โบ๊ท
ว่ามายังไงว่ามา
มากราบขอขมาเสี่ยโบ๊ทครับ
ฮะ
มากราบขอขมา
พูดดังพูดดังพูดดังว่า
พูดดังๆเลย ผมมากราบขอขมาเสี่ยโบ๊ทครับผมก็ขอให้เสี่ย ยกโทษอย่าขอให้เสี่ย ให้อภัยผมแล้วก็ผมจะบวชผมก็ มากราบขอขมาเสี่ย
เป็นไงชีวิต
ชีวิตก็
ดีไหมมีความสุขดีไหม
ไม่มีความสุขนะครับ
ฮะ
ไม่มีความสุขนะครับ
จะบวชกี่วัน
บวช15 วัน
อย่าไปขโมยของในวัดนะ
ครับ
ตอนนี้ยายก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครแล้วถ้ากับตัวคนเดียวครับตอนเนี้ย ไม่มีใครเลย พ่อก็เสียชีวิตแม่ก็ตอนนี้จะเป็นบ้าอยู่เนี่ย ยายก็เข้าโรงพยาบาลครับตอนเนี้ย ชีวิตนี่คือแบบ
โอกาสให้แล้วไม่เอา โอกาสมึงไม่เอา อ่ะมาแล้วมึงถือมาดิ
ยกขึ้น
มา
ครับเป็นฟ้าใหม่มาขอขมาเสี่ยโบ๊ทนะฮะเสี่ยโบ๊ทผู้ที่ชุบชีวิตมานะครับผม
เอาเป็นว่าสุดท้ายนะ ได้นะ กูอโหสิกรรมให้มึงทุกอย่างกับสิ่งที่มึงทำ ขอให้มึงจากนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรที่ผิดไปแล้วก็อย่าไปทำอีก ทำตัวให้เป็นคนดี คนดีถึงแม้มันจะไม่รวยมันจะแบบไม่ได้ฟู่ฟ้าอู้ฟู่ แต่มึงก็เป็นที่ยอมรับในสังคม เห็นไหมมึงทำพลาดทีเดียวสังคมมันเป็นไงประณาม นี่คือบทเรียนที่มึงได้รับ แล้วอย่าทำอีกอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกเรื่องมวยเลิกคิด กูให้โอกาสมึงไม่ได้ ไปทำอาชีพอื่นซะ แล้วทำตัวให้เป็นคนดีในสังคม กูอโหสิให้มึงทุกอย่าง ไม่โกรธไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะมันผ่านไปแล้วอย่างน้อยๆมึงก็ยังดีที่มึงไม่กลับคำพูดไม่บิด ชี้ตัวคนที่กระทำความผิด อันนี้ก็คือข้อดีที่มึงยังมีรักษาสัจจะที่กูขอมึงไว้ว่า เราขอกันได้ไหมว่าวันนั้นบอกว่าอย่าบิดคำพูดอย่าบิดอย่ากลับคำพูดนะ เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้สุดท้ายจะลงโทษจะติดคุกไม่ติดคุกนั่นไม่ใช่หน้าที่เราแล้วเป็นหน้าที่ของศาลแล้ว
แต่มันแน่ปีนึง
ก็แต่อย่างน้อยก็ตัดสินมาปีนึงจะสู้ไปจะหลุดหรืออะไรเราไม่รู้
ไม่ผ่าน
ก็สุดท้ายก็ขอให้มันแบบว่าคนที่ทำผิดก็ขอให้รับกรรมไป เข้าใจไหมแต่ตัวมึงก็รับกรรมแล้วถึงแม้จะไม่ติดคุกนี่ยิ่งกว่าติดคุกอีก นักมวยทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ ทุกคนเห็นกันไปคิดผิด ไม่รักอาชีพตัวเอง ถึงแม้วันนี้จะกลับตัวกลับใจจะบวชแล้วก็มันก็สายไปแล้วสำหรับอาชีพนักมวย เนาะก็ภาวนาขอให้มึงโชคดี มีความสุขในชีวิต แล้วมึงมากูก็ต้องโดนด้วย
ฟ้าวันใหม่ ฟ้าวันใหม่ มีอะไรบอก มีอะไรบอกเสี่ยโบ๊ทไหมอ่ะสุดท้ายก่อนที่จะบวชเนี่ยบอกเสี่ยโบ๊ท
ขอโทษเสี่ยโบ๊ทครับเพราะว่าเสี่ยโบ๊ทให้โอกาสผมมาแล้วผมก็ คว้าโอกาสนี้ไม่ได้ครับ
เออ
ครับผมก็ ขอโทษเสี่ยโบ๊ทครับผมก็ไม่จะพูด
อ่ะเอาละครับผมน้องก็มาขอโทษขอขมาเสี่ยโบ๊ทก่อนที่จะบวชนะฮะ
อ่ะ ทำบุญงานบวช30,000
เสี่ยโบ๊ท อนุ ให้เงิน
กูต้องให้มึงสุดท้ายเห็นไหม
30,000 บาทนะฮะก็อนุโมทนาบุญนะครับ เอาละครับผม จ้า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  จ้า
นะ
ถ่ายภาพนิ่งหน่อยถ่ายภาพ
มาทำตัวให้ดีนะบวชแล้วถือว่าเป็นบวชไปบวชเรียนนะถ้าบวชแล้วไม่ถึงเป็นเจ้าอาวาสได้ก็สร้างเหรียญ
ก็ประมาณนี้ครับ
เอาออกมาทำอาชีพที่มันดีๆเข้าใจป่ะ อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีอีกแล้วนะ เพราะถ้าเกิดมึงทำซ้ำผิดอีกเนี่ยสังคมเขานี่คราวนี้มึงจบเลยถ้ามึงยังกลับตัวกลับใจรอบนี้ยังมีโอกาสทำอาชีพอะไรเขายังจะ อุดหนุนยัง support มึงเข้าใจเปล่า แต่เรื่องมวยเลิกคิดนะกูบอกก่อนนะแล้วห้ามไปชกนะ ซี้ซั้วนะ รู้เปล่า อย่าทำให้กูขอมึงแล้วนะเรื่องนี้เนี่ยอย่าไปซี้ซั้วชกที่ไหนนะรู้ไหมไปเปลี่ยนอาชีพซะ